สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับผม บ่าวเฒ่าจะสรุปลาวพัฒนานะครับท่านผู้ชม วันจันทร์ที่ 20 พฤศจิกายน 2566 นะครับ สามสำนักนะครับผม นะครับ อาจจะสี่สำนักนะครับ ลาวปู่ 40 ด้วยนะครับท่านผู้ชม ปู่ได้ไปนอนะพี่น้องเนาะ นะครับ จะสรุปให้นะครับผม อ.ชมพู่นะครับ ปู่ 578 ปู่ศรีสะเกษนะครับ เดี๋ยวรอถ้าปู่ 40 ได้ บ่าวเฒ่าก็จะสรุปให้นำนะครับ สี่สำนักนะครับท่านผู้ชมครับ วันจันทร์นะครับ วันจันทร์ที่ 20 พฤศจิกายน 2566 นะครับ มาเบิ่งแม่ครัวเพิ่นกำลังเตรียมเพลให้ปู่พี่น้องนะครับ ได้หยังใส่เพลในแม่ครัว
แกงปลากับบักแตงอ่อมหนู
แกงปลา โอ้ มีอ่อมหนู
แม่น
อ่อมหนูพุกบ่
แม่น
โอ้ นี่ครับ
เฮ็ดอ่อมหนูมาจากบ้าน
เออ อ่อมหนูนี่ครับผมพี่น้อง อาหารบ้านเฮานี่ครับ โอ้ เป็นตาแซ่บเลยอ่อมหนูนะครับ โอ้ ตัวใหญ่คักหน่อยเนาะ
แม่น มาเด้อ เอฟซี มากินข้าวนำแม่ครัว
มาเป็นลูกศิษย์ปู่ท่านผู้ชม <laughs> เอาเพิ่นว่าอยู่บ้านบ่มีข้าวกิน บ่คือมากินแต่วัด บ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อ เอามาวัดแล้วก็เป็นลูกศิษย์ปู่ ปู่ฉันแล้ว เฮาก็กินนี่แหละครับ กินต่อจากปู่นะครับ พอได้บุญ
แม่น
นะครับ พอได้บุญหาได้โชคนะพี่น้อง มันเป็น
แม่น
ทางบ้านเฮาจะเป็นจังซี่นะครับผม เป็นลูกศิษย์ปู่
แม่น
นะครับ
ผู้เฮ็ดก็จะได้บุญนำ
ผู้เพิ่นเฮ็ดก็ได้บุญนำนะครับผม ปู่ฉันแล้ว
แม่น
นะครับ เฮาก็มากิน จะเป็นลูกศิษย์ปู่นะครับพี่น้อง เพราะเอาบุญมาแล้วนี่ครับ เมนูใส่เพล ผลไม้นำ ส้มตำ ต้มปลา อ่อมหนู นี่พี่น้องนะครับ ใส่เพลปู่นะครับ เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะสรุปให้เด้อพี่น้องเด้อ ลาวพัฒนานะครับ อ.ชมพู่นะครับผม ปู่ 578 ปู่ศรีสะเกษนะครับ ของปู่ได้บ่น้อปู่ ถ้ารอชมนะครับพี่น้อง ถ้ามีของถ้าปู่ 40 เพิ่นได้แล้วก็จะลงให้นำ แต่ว่าถ้าท่านปู่เพิ่นท่านได้เฮ็ดก็บ่เป็นหยัง ก็จะสรุปสามสำนักดังให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ของ อ.ชมพู่ก็ถือว่าเป็นสูตรใหม่นะครับ สูตรใหม่นะครับ เพิ่นเฮ็ดให้แล้วมื้อเฮ็ดให้เบิ่งนะครับ ลงให้ดูวันศุกร์ที่ผ่านมา 73 ตรงๆ นะครับผม เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะสรุปให้นะครับ บรรยากาศบ้านเฮา อากาศเย็นสบายเด้อพี่น้องเด้อ ดูแลสุขภาพนะครับท่านผู้ชม ดูแลสุขภาพนะ เบิ่งแต่คุณพ่อเพิ่นนอนสบาย อากาศเย็น บ่หนาวบ่พ่อ บ่ใส่เสื้อแขนยาวพ่อ เย็นพอดีบ่พ่อ โอ้ นะครับ เลขนอนมา <laughs> ที่มาของเลขนอนมาพุ่นนะพ่อศักดิ์ นอน ครับ รอกัน พ่อว่ารอกันก่อนเด้อ เอฟซีเด้อ ให้กันแม่นๆ ก่อน เป็นไดอายะบ่ 14 กับ 90 บอกแล้วอย่าให้ตัด 50 หั่น 90 กับ 50 ตัด
สองตัวหนึ่ง
เออ เอา 50 นี่ละว่าซั่น อยากได้ตัวเดียวจัดให้บ่าวเฒ่า พ่อเพิ่นว่า <laughs> เป็นได แม่นได้พี่น้อง พ่อศักดิ์แม่นแล้ว สูตรโคตรแม่นของพ่อศักดิ์นะครับ เข้าดี เดี๋ยวจังรอลาวพัฒนาปู่นำเด้อพี่น้องเด้อ หาปู่ได้ลาวพัฒนาปู่ 40 มื้อนี้บ่าวเฒ่าจะลงให้นำนะครับ สำหรับลาวพัฒนาวันจันทร์ที่ 20 พฤศจิกายน 2566 เด้อท่านผู้ชมเด้อ นะครับ มื้อนี้เดินทางนำรายชื่อ FC แฟนคลับทั้งช่องนะครับ มาให้ปู่เปิดดวงให้เด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับผม ไปเบิ่งในคลิปแม่ครัวปู่ 40 เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับรายชื่อ FC แฟนคลับทั้งช่อง ที่บ่าวเฒ่านำมาเปิดดวง เอาให้ปู่เปิดดวงให้แล้วครับผม ปู่ก็จะทำพิธีให้นะครับ มีญาติโยมมาเปิดดวง ปู่ก็จะเอารายชื่อนะครับผม เอารายชื่อนะครับ ทำพิธีเปิดร่วมให้นะพี่น้อง เพราะว่าบ่าวเฒ่าบ่ได้ถ่ายตอนปู่ทำพิธีให้เบิ่งนะครับผม ถ้าถ่ายก็จะยาวเด้อพี่น้องเนาะ FC เพิ่นก็จะเบิ่งบ่โดนดอก <laughs> แต่ว่าถ้ามามื้อใดนะครับ มามื้อใดปู่เพิ่นเปิดดวง บ่าวเฒ่าก็จะถ่ายให้เบิ่งอยู่ครับผม ว่าปู่เปิดดวงแล้วหยังซี้นะครับผม แดดอยู่พี่น้อง แต่ว่าบรรยากาศบ้านเฮาอากาศเย็นสบายเนาะครับท่านผู้ชม เอาไปเบิ่งนำกันนะครับ ไปดูชุดลาวพัฒนานะครับผม ลาวพัฒนานะครับ เอาท่านผู้ชมครับ สำนักแรกนะครับ อ.ชมพู่สูตรใหม่เด้อพี่น้องเด้อ สูตรใหม่นะครับ เก้าคู่ตรงๆนะครับผม เน้นล่างนะครับ วันจันทร์ที่ 20 พฤศจิกายน 2566 ครับ วิ่งรูด 3 บนล่างนะครับ 39 32 35 59 52 55 89 82 85 นะครับ ลาวพัฒนา อ.ชมพู่ แคปหน้าจอได้ท่านผู้ชมเด้อนะครับผม ต่อมาด้วยปู่ 578 นะครับท่านผู้ชม ลาวพัฒนานะครับ วันจันทร์นี้ปู่ให้ 3 ตัวมาด้วยนะครับผม วิ่งรูดบนล่าง 6 กับ 7 นะครับผม 64 65 74 75 นะครับ ถ้าเบิ้ลคือ 00 99 33 เลขติดประจำวันคือ 039 นะครับ 3 ตัวปู่ให้ 065 475 ครับ ลาวพัฒนานะครับ แคปหน้าจอ ลาวพัฒนาปู่ 578 นะครับ วันจันทร์ที่ 20 พฤศจิกายน 2566 นะครับ เอานะครับ ลาวพัฒนาปู่ศรีสะเกษนะครับ วิ่งรูด 5 กับ 6 นะครับ ชนกันที่ 6 นะครับ กับปู่ 578 นะครับผม 57 75 ชนกันนะครับ ปู่ 578 เน้นให้ 65 00 กับ 75 นะครับ ชนกันที่ 57 75 57 58 59 50 67 68 69 60 นะครับท่านผู้ชมนะครับผม วิ่งรูดชนกันที่ 5 นะครับ กันเบิ้ลคือ 55 66 นะครับ มีชุด 3 ตัวด้วยท่านผู้ชม เดี๋ยวบ่าวเฒ่าลงชุด 3 ตัวให้ ครับท่านผู้ชมนะครับ ชุด 3 ตัวของปู่ศรีสะเกษนะครับ มี 650 นะครับ ชนกันกับปู่ 578 คือ 065 นะครับ 650 660 357 360 นะพี่น้อง แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อ พื้นที่มันหน่อย บ่าวเฒ่าเลยเขียนตัวหน่อยนะครับ เห็นชัดอยู่ครับ แคปหน้าจอ ลาวพัฒนาปู่ศรีสะเกษนะครับ ลาวพัฒนานะครับ ปู่ 40 นะครับ หรือใครชอบฮานอยวันนี้นะครับ เด่น 2 กับ 3 วิ่งรูด 2 กับ 3 นะครับ แคปหน้าจอเด้อครับ ลาวพัฒนาปู่ 40 นะครับ อันนี้ปู่ 40 นะครับผม ครับ ชุดนี้เป็นลาวพัฒนานะครับ ลาวพัฒนาฮานอยปู่ 40 นะครับ วันนี้นะครับ วันที่ 20 พฤศจิกายน 2566 นะครับ แคปหน้าจอเด้อครับ พอดีมามันนี่ก็ได้ลงลาวพัฒนาปู่นำครับ วิ่งรูดนะครับ เด่น 2 กับ 3 82 83 92 93 02 03 12 13 นะครับ อันนี้เลขฝันปู่นะครับ 909 กับ 20 นะครับ ถ้าใครชอบรัฐบาลไทยนะครับ อันนี้ปู่ฝันต่องวดนะครับ งวดวันที่ 1 นะครับ ธันวาคม 2566 อันนี้เลขฝัน แต่ว่าปู่ลงให้นำหาผู้ใดมักลาวพัฒนาพี่น้อง เลขฝัน 909 20 นะครับ เป็นเลขฝันปู่ฝันต่องวด แคปหน้าจอได้ท่านผู้ชมเด้อนะครับ ลาวพัฒนาปู่ 40 ชนกันกับ อ.ชมพู่นะครับ เด่นที่ 3 ชนกันนะครับผม ชนกันที่ 82 นะครับ ชนกันที่ 82 นะครับ อ.ชมพู่กับปู่ 40 นะครับ วิ่งรูดชนกันที่ 3 นะครับ อันนี้แคปหน้าจอครับ อ.ชมพู่ปู่ 40 อันนี้ลาวพัฒนาปู่ 578 ปู่ศรีสะเกษนะครับ ชนกันที่ 75 57 นะครับ วิ่งรูดชนกันที่ 6 เด้อพี่น้องเด้อ แคปหน้าจอครับ ชุด 3 ตัวของปู่ศรีสะเกษเคยแตก 3 ตัวมาแล้วนะครับ งวด 828 นะครับท่านผู้ชมครับ แคปหน้าจอเด้อพี่น้อง อันนี้ของลาวพัฒนาของปู่ 578 นะครับ ครับผม สี่สำนักสี่อาจารย์เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับลาวพัฒนาวันนี้นะครับ 2 ทุ่มครึ่งนะครับ โชคดีเฮงๆ นะครับ มันๆ กันสุขคนเด้อ เอฟซีเด้อ นะครับผม แม่ซูมเพิ่นกะ แม่สินเพิ่นกะให้แล้วนะครับผม ลงให้แล้ว
มานั่งเบิ่งหวยลาว
มานั่งเบิ่งลาว แม่สินเพิ่นว่ามานั่งเบิ่งลาวพัฒนา ท่านผู้ชม เอาขอบคุณเอฟซีแฟนคลับทั้งช่องครับ บ่าวเฒ่าสรุปสี่สำนักสี่อาจารย์ดังนะครับ ลาวพัฒนานะครับ 2 ทุ่มครึ่งนะครับ ให้เฮงๆ ให้ได้โชคครับ สวัสดีครับ